หารถท่องเที่ยวอยู่ใช่ไหมครับ คันนี้ 629,000 บาท และเป็นตัว Low นะครับ เหมาะกับใคร เหมาะแบบผมเลย 170 นะครับ เต็มเท้าสบายๆ คันนี้ BMW R1200 TSA นะครับ ปี 2018 กับเลขไมล์ 22,000 กิโลเท่านั้น ฟังเสียงกันก่อน โอ้โห ดูเลขไมล์กัน 22,300 กิโลนะครับ นี่ดูจากด้านหน้า นิดเดียวจะเต็มแบบ 100%แล้วนะครับสำหรับเท้า แล้วคันนี้จอสี keyless quick shift ครบคัน นี่ ตีนป่งตีนเป็ดมีให้ครบ การ์ดแฮนด์มีให้ครบนะครับเพื่อนๆชิวหน้ามีให้ การ์ดไฟหน้ามีให้ สปอตไลท์มีบนมีล่างให้ การ์ดหม้อน้ำด้านใน Wunderlich นะครับ crash bar แบบเต็มระบบบนล่างนี่ปี๊บซ้ายขวาพร้อม rack ตรงรุ่นให้ครบเลยนะครับ ใครอยากเสริมปี๊บไปที่ 3 มี rack รองรับมาแล้วเรียบร้อยนะครับยางหน้าหลัง Scorpion Trail 2 นะครับ ดอกเต็มๆ เติมน้ำมันขับขี่อย่างเดียวได้เลย ตีนป่งตีนเป็ดมีให้ครบเลยนะครับ นี่ตรงจงตัวจอยปุ่มเปิ่มยังไม่ลอกเลย ใหม่มากๆสำหรับคันนี้มาอีกทีอีกครั้ง คันนี้นะครับ 629,000 บาทเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจติดต่อโทรหาแชมป์ได้เลยนะครับ ส่งถึงบ้านเหมือนเดิม สวัสดีครับ